สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวถึงเรื่องของทุกข์จริงๆประการเดียวในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่มีใครหนีพ้นเลย ไม่ว่าคนที่ยังมีกิเลสอยู่ หรือว่าคนที่ดับกิเลสหมดแล้ว ทุกข์จริงๆในสังสารวัฏเนี่ยค่ะ ได้แก่ทุกขเวทนาเจตสิกที่เกิดกับกายวิญญาณจิต ที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาดูนะคะ ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ทุกข์จริง ทางกายที่จะเจ็บปวดทรมาน แต่ว่า เป็นทุกข์อื่นๆ ทั้งหมดซึ่งไม่น่าที่จะเกิด และก็น่าที่จะบรรเทาหรือแก้ไขได้นะคะ ตราบใดที่กายยังไม่เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น เห็นได้ทีเดียวค่ะว่าถ้าวันนี้ใครเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์นะคะ ให้พิจารณาว่าขณะนั้นเป็นทุกขเวทนากายวิญญาณจิตหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็หมายความว่าในขณะนั้นนะคะ เป็นทุกข์ใจ เป็นทุกข์เพราะความกังวลนะคะ ความเป็นห่วง ในเรื่องของลาภ ในเรื่องของยศ ในเรื่องของสรรเสริญ ในเรื่องของสุข ในเรื่องของทุกข์ ในเรื่องกิเลสต่างๆ เพราะเหตุว่าทางที่รับผลของกรรมเนี่ยค่ะ มีห้าทางนะคะ ทางตาหนึ่ง ทางหูหนึ่ง ทางจมูกหนึ่ง ทางลิ้นหนึ่ง ทางกายหนึ่ง ที่เป็นวิบากจิต ที่รับผลของกรรม โดยการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส การรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ถ้าทางตาจะเห็นสิ่งที่น่าพอใจ หรือไม่น่าพอใจ แล้วไม่หวั่นไหวนะคะ ช่วยทุกทางใจไปได้ประการหนึ่งแล้ว คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุกข์นั้นเกิดเลย ทางหูก็เช่นเดียวกัน เวลาได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจ ถ้าใจไม่หวั่นไหวนะคะ และก็รู้ว่าสภาพได้ยินก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยชั่วขณะเดียวในสังสารวัฏ และการได้ยินนั้นก็จะไม่กลับมาอีกเลย ก็ผ่านไปหมดแล้ว ก็จะไม่ยึดถือมีความสำคัญมีความทุกข์เดือดร้อนมากมาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น เวทนาเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเป็นอุเบกขา เพราะฉะนั้นทุกข์จริงๆนะคะ ซึ่งทุกคนหนีไม่พ้นเลยก็คือทุกขเวทนาที่เกิดกับกายวิญญาณ อกุศลวิบาก และลองพิจารณาดูว่าวันนี้ทุกขเวทนาอกุศลวิบากที่เกิดกับกายวิญญาณ มีหรือเปล่า หรือว่ามีมากไหมหรือว่าเต็มไปด้วยทุกข์อื่นทั้งหมด ซึ่งทุกข์อื่นทั้งหมดเนี่ยค่ะแก้ได้ เพราะเหตุว่าไม่ใช่ผลของกรรมนะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นเพราะอกุศลจิตถ้าพิจารณาโดยแยบคายก็จะทำให้ทุกข์นั้นๆเบาบางลงไป แต่สำหรับผู้ที่ รับผลของกรรมทางกายไม่มีใครสามารถที่จะ หลีกเลี่ยงได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ บุคคลใดๆทั้งสิ้น